สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคน วันนี้ป้าตาจะพากิน อาหารจานเดียวกะเพราหมูสับราดข้าวไข่ดาวจ้า
สุดยอดอ่ะป้าตาชอบกินเผ็ด กินเผ็ดจริงๆเลย ดูสิคะ เยิ้มๆเลยทุกคนดู แซ่บหลอยแซ่บหลอยจ้า
มาเลยจ้าเข้าครัวกันเลยจ้าสำหรับหมูสับ ผัดกะเพราหมูสับป้าตาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ้าใครๆก็ทำได้วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะจ้า แล้วก็เจียวไข่ดาวเลยจ้าชอบแบบกรอบมากกรอบน้อยแบบไหนจัดเอาเลยนะจ้าแบบนี้ป้าตาได้ที่แล้วจ้ากรอบนอกนุ่มในเสิร์ฟด้วยพริกน้ำปลาแซ่บๆเลยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันทุกคนนะคะพบกับช่อง Pata Channel มาแล้วจ้าวันนี้ป้าตากินง่ายอยู่ง่ายแบบสไตล์ป้าตานะจ้ามาแล้ววันนี้ผัดกระเพราหมูสับจ้า ดูพริกน้ำปลา กินง่ายอยู่ง่ายแบบป้าตาเนาะจ้าเอาละจ้ามาเด้อ โอ้ยสวัสดีจ้าแม่น้อยสรกมาเด้อแม่หบบาย ผัดใส่จรูกดะ กระเพราไงเนี่ยอุ้ยจะไงนุเกิดไอ้ป่วงพ่องป่วงทอด มีไข่ดาวด้วยนะคะวันนี้มาจ้ามาแซ่บๆกับป้าตาเด้อจ้าเด้อทุกๆคนเอาละจ้าก่อนจะแซ่บเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ป้าตาด้วยนะจ้ามาจ้ากินอร่อยแซ่บๆด้วยกันจ้าดูพริกน้ำปลายั่วๆเลยจ้า พริกน้ำปลานะจ้าอุ้ยเดี๋ยวหก ข้าวราดลงไปเลยบนข้าวจ้าราดลงไปเลยบนข้าวนี่ป้าตาชอบมากเลย ใส่มะนาวใส่กระเทียม ด้วยนะ สุดยอดเลยจ้า มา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 ทุกคนป้าตาหิวแล้วป้าตาไม่พูดมากแล้วเด้อนี่ ใส่กะเพราเยอะๆนี่อร่อยมากเลยนะคะลืมบอกไปจ้าผักกินเคียงก็มีนะคะนี่ไง กระเจี๊ยบดิบๆเลยจ้ากระเจี๊ยบดิบๆก็มีผักสลัด <laughs> นะคะ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน เดี๋ยวมันจะร่วงนะคะพริกน้ำปลานี่ มาจ้าจัดแล้วป้าตาจัดแล้วนะคะจัดแล้ว โมเดอร์บางปนหบบายเด้อ ผัดกระเป้าไงเนี่ย <laughs> ใส่รูป เห็นไหมนี่ กะเพรา ไปร้านเอเชียมาจ้า สุดยอดอ่ะ เคี้ยวเลยดิบๆ กระเจี๊ยบ พริกน้ำปลา ราดลง ไข่ดาวนิดนึงสิ สุดยอดอ่ะ ป้าตาชอบกินเผ็ดกินเผ็ดจริงๆเลย แซ่บๆจวดจวดโอ้โห เลิศเรอ perfect มากเลยจ้าทุกคน จัดเลย ไข่ดาวเยิ้มๆ พริกไทยลงหน่อยนึงสิ เห็นไหมคะทุกคนดูไข่ดาวสิ เยิ้มๆเลยเผ็ดน้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลเลย กินง่ายยังง่ายแบบป้าตานะจ้า <laughs> กินข้าวกันหรือยังเอ่ยคะทุกคน ชิ้นมันใหญ่เกิน ไข่ดาว ดูสิคะ เยิ้มๆเลยทุกคนดู แซ่บหลอยแซ่บหลอยจ้า หมูสับนี่ มันมีซี่โครงกระดูกอ่อนติดมาด้วยจ้ะ เสียงเคี้ยว ติดกระดูกอ่อนกรุบๆเลย หก เข้ากันดีมากเลย กับกระเจี๊ยบอ่อนๆเนี่ย กับผักสลัดด้วย อร่อยมากทุกคน สุดยอด
อ้าวเอาละจ้าเลยจ้าทุกคนป้าตาขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมกันก็ขอให้มีความสุขทุกๆคนทุกๆบ้านด้วยจ้าเด้อแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะจ้าเอาละจ้าบ๊ายบายจ้าสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกคนนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ